มาเรามากินส้มปลากัน ส้มปลาซิว พื้นที่หน้าบ้านปกติทำเลเดิมมันไม่มีแล้วเขาสร้างห้องใหม่หมดแล้ว เขาย้ายมาเขาสร้างห้องใหม่ไม่มีแล้วเราก็หาที่ตั้งกินนะ <laughs> ส้ม มีทอดไข่นิดหน่อย เปรี้ยวมาก มากเปรี้ยวมาก ส้มปลาซิว <laughs> ทอดไข่ใส่นิดหน่อย คำนี้ เคยกินไหมใครเคยกินไหมทอด ส้มปลาซิว ส้มมากเปรี้ยวมาก แต่ว่านานแล้ว แต่ถ้ากินกับพวกไข่ดาวมีอะไรมีผักมีอะไรน่าจะอร่อยมากๆ